นี่ครับผมลาบสองใจครับเสร็จเรียบร้อยนี่ น้องอะไรนะภูอยากกิน
ปูครับ อยากกินครับ
เอาพร้อมยัง
เอามาครับ
ครับ
เดี๋ยวจ่าขอก่อน นี่แห้งหมาได้ชิ้นนี่
เฮ้ยครับเรียบร้อยครับ
เอาอือ คนได้มากินดิบมากินซุปก็คือกันครับ ผมกินเนื้อนะ
ดีครับ
นี่นะ
ครับนี้
ปูเป็นไง
ได้มั้ย อยากกินนานแล้ว
อยากกินมานานแล้วนี่ครับน้องบอกว่า ไม่เคยกินฝีมือจ่าเลยเนาะ
อ่ะ
เนี่ยครับบ่ต้องห่วงนะครับเขามันเบิดเนี่ย เดี๋ยวมีเขาหลวงอยู่แล้วเห็นไหม
ครับ
อ่ะ นี่เหรอ
ไม่ได้กินดิบโดนหรอก พักนี้ไปโดนเดอว่ากำลังกลับมากิน
ดิบแซ่บก็สุกบ่
ห่างหายไปโดนมาเด้อครับ
กินยังไง
อืม
น้องอธิบายกันนะ
ครับ
ฮะ ดิบอะไรอร่อยกว่ากัน
ชอบดิบเนาะ
ชอบดิบ มาครับเมนูนี้เมนูง่ายๆครับเมนูที่ ถ้าเป็นสายอีสานนี่ผมถนัดอยู่แล้วครับแต่กินเมนูที่แบบว่า หลากหลายกันไปครับบางเมนูก็หัดทำ บางเมนูก็ทำเป็นอยู่แล้วแต่กินบ่อยยังลาบเนี่ย ผมว่าผมกินดูแล้วผมก็มากินเนื้อครับ น้องๆก็พลอยได้กินไปด้วย
เบิร์ดยังเขา เขาเบิร์ดเลยวะ
เขาก็เบิดก่อนแล้วบัด
ขอเบิดแล้ววันนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ปัญหาแรกเลย
เขาหลวง
เอาลงมา
เขาหลวงมา
เอาลงมายัง
ไปชิม
วิ่งมา
มา อย่างข้าวเปล่าอ่ะ
ข้าวเช้าไงเมื่อเช้ามีเอามาเลย
เบื่อเหลือครับ
โคตรโดนเล่น
เป็นไงไหม ได้ป่ะ
นะครับ อร่อยครับ
อร่อยครับถ้าจะไปเปิดร้านลายไปกินบ้าง
กินนะ กินทุกวันเลย
กินตอบคนแรกเลย
กินจนจริงครับ
กินจนเจ๊ง กินจนไหนวะกินจนเจ๊งมา ไงปู
ได้มา
นี่ครับ ไปถึงแม่แม่ดูคลิปอยู่นะเนี่ย
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว
ครับ
ไปเจอกันครับ เมนูนี่บ่ค่อยเว้ากันปานใดครับนะบ่
เนี่ย
ใช่ไหมตัวนอกนี่คนฝักเนื้อครับแต่ละคนสิแบ่งหน้าที่อยู่คือกันคนชิมก็สิไปเอานู่นเอานี่
งานอย่างเดียวครับ
บางคนกับ ผมสิใส่นอกๆบางคนก็สิ จะใช้ไม่เหมือนกันบางคนสิใส่เห็นนั่นเห็นนี่หน้าที่ไปหน้าที่มัน ถึงเวลาก็มารวมตัวกันแล้วทำกับข้าวผมก็สิมีวิธีปรุง น้องๆก็ดู ก็กินน้ำกันครับนี่คือการแบ่งหน้าที่นะครับ ใช่ไหม ทั้งกินทั้งวิ่งรอบต้นมะนาว
ครับ
<laughs> เป็นยังไง
ตาบานครับตาบาน
โอ้
แซ่บครับ
ของแท้ครับเนี่ย
แท้เลย
ฮะ เรียบร้อยครับ
ข้าวเบิดติ๊บ
ข้าวเบิดติ๊บ ไปกินข้าวกันเด้อครับ มา เอา บ๊ายบายกล้องหน่อย แล้วที่เหลือจะจัดการด้วยครับ โอเคครับ